สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องนะครับชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับก็ในงวดที่แล้วเนี่ยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับก็ออกไปในที่หนึ่งนะครับใน เก้าแปดห้าสาม นะครับซึ่งอ่ะนะครับก็นะครับก็ขอให้สูตรนี้เข้าเดินดีอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับใครชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้นะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบนี่ก็ผ่านได้นะครับเนาะนั่นแหละนะครับสำหรับในงวดที่แล้วออกไปในที่ในเจ็ดเจ็ดเก้าแปดห้าสามนะครับก็จะในคลิปนี้ก็จะมาดูนะครับในเลขที่ออก เก้าแปด ตรงๆเนี่ย ต้องนำสูตรนี้ไปใช้นะครับยังไงก็ขอให้สูตรนี้เดินดีเข้าอีกต่อเนื่องกันแล้วกันนะครับอ่ะก็นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็จะมีในช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่ออก เก้าแปด เหมือนกันนะเป็น เก้าแปด บนนะฮะก็เอางวดก่อนหน้ามาด้วยเนาะนะครับเป็น เจ็ดสอง หนึ่งหนึ่งห้าห้า นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน เก้า แปดสาม ห้าเก้าแปด นะครับอันนี้จะเป็นในออก บนนะอันนี้มาออกล่างเนาะอ่านะครับถัดมาเป็น ห้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง นะครับอันนี้เป็นช่วงก่อนหน้านี้นะครับถัดไปนะฮะก็จะเป็น เก้าแปด ออกล่างเหมือนกันนะครับเนาะเป็น เจ็ดสาม แปดสอง สาม สาม เป็น สามสอง นะครับ เก้า แปด เก้า เก้า แล้วงวดถัดมาก็จะเป็นที่ใน เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะฮะอ่าเนี่ยออก เก้าแปด ล่างเหมือนกันเลยนะครับไปดูก่อนหน้านี้กันอีกครับที่ออก เก้าแปด อ่ะอันนี้ก็ออก เก้าแปด ล่างเหมือนกันนะครับก็จะเป็นที่ใน หกหนึ่ง หกหนึ่ง เก้า สาม สาม เก้า นะครับถัดมาเป็น เก้า เก้า เก้าแปด นะครับแล้วก็ สองสี่นะงวดถัดมาเป็นในที่ใน แปด แปดเก้าหนึ่ง นะครับ ศูนย์ สามสี่ เนาะอันนี้ก็จะเป็นในออกล่างเนาะ นี่ออกล่างเยอะนะครับ ถัดไปนะครับก็จะ เก้าแปด อ่ะอันนี้ก็ออกล่างอีกนะครับส่วนมากนี่จะออกแต่ล่างเนาะออกออกล่างเยอะนะครับ สี่หกแปด นะครับ หกสี่เก้า เนาะแล้วก็จะเป็นในที่ สาม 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 เก้า แปด สี่ หก นะครับถัดมาเป็น แปด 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 ห้า เจ็ด สาม นะครับอันนี้ก็ออกล่างเนาะมาสามช่วงแล้วนะครับก่อนหน้านี้ไปอีกนะครับออกล่างอีกนะฮะออกล่างอีกอืมนั่นแหละนะครับมันออกล่างเยอะนะครับ ก็จะเป็นนะครับที่ในสี่ สี่ สี่ นะครับศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้าแล้วก็จะเป็นในที่ในเจ็ด สอง เก้า แปด สาม แปด นะครับแล้วก็ถัดมาเป็นศูนย์ แปด สอง สอง หก สอง นะครับอ่ะเอาอีกช่วงหนึ่งช่วงสุดท้ายนะครับก็ออกล่างเหมือนเดิมนะเป็นเจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด เก้า เก้า แปด แปด เจ็ดถัดมาเป็นเก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด ห้านะครับนี่ก็จะเป็นนะฮะในเลขที่ออกเก้าแปดนะครับทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นออกล่างนะครับเก้าแปดหรือออกบนเก้าแปดนะครับต้องนำสูตรนี้ไปใช้นะครับเนาะอ้าวยังไงก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องแล้วกันนะครับเรามาดูว่าอ่ะนะครับซึ่งสองตัวจะติดมาตัวหนึ่งนะครับเนาะสูตรนี้สองตัวติดมาตัวหนึ่งก็จะนำตัวไหนนะครับก็คือจะนำนะครับในที่ในหลักหลักร้อยเนาะหลักร้อยมาลดแต้มนะครับหลักร้อยงวดก่อนหน้านะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด เจ็ดนี่งวดก่อนหน้านะครับที่จะมาออกเก้าแปดล่าสุดก็แสดงว่าศูนย์ อ่ะลองมาดูนะครับเนี่ยหนึ่งช่วงนี้เอาหนึ่งนะครับหนึ่งมาลดแต้มก็จะเป็นศูนย์ นี่นี่ก็มา ศูนย์นะครับสอง สองลดแต้มสองลดแต้มไปเป็นหนึ่งอ่ะก็มาหนึ่งเนี่ยมาในหลักสิบเหมือนกันเลยนะครับ สาม สามลดแต้มสามเป็นสองอ่ะเนี่ยก็มาหลักสิบเหมือนกันสังเกตว่ามาในหลักสิบบนนี่สามช่วงติดๆเลย นะครับเนาะหก หกมาลดแต้มนะครับเป็นห้าอ่าแต่นี่มาหน่วยนะครับแต่ก็ยังมานะติดมาสองตัวนะครับหนึ่งตัวเจ็ด เจ็ดลดมาเป็นหกอ่าเนี่ยอ่านี่ก็มาในหลักสิบบนนะครับแต่ส่วนมากเนาะอันนี้เหมือนกันนะครับเจ็ด เจ็ดลดแต้มไปเป็นหกนะอ่าแต่เป็นเจ็ดนะแต่ไปหลักสิบล่างนะครับก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยหลักร้อยนะครับก็คือศูนย์งวดก่อนหน้านะลดแต้มไปเป็นเก้า สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเก้ากับศูนย์อ่ะลองดูลองนำไปจับแล้วกันนะครับลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรอื่นแล้วบางทีหวยออกมาแล้วนี่ก็อาจจะไม่มีเก้าอาจจะไม่มีนะครับศูนย์ก็มีโอกาสนะที่จะเป็นไปได้นะครับนั่นแหละที่ผมบอกว่าชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะให้ทุกท่านได้ไปเลือกซื้อนะฮะสำหรับในที่ในหวยลาวพัฒนานะครับซึ่งก็มันก็ได้ได้ตัวเด่นแล้วเนาะนะครับส่วนตัวที่จะมาจับกับสองตัวนะครับ หนึ่งตัวมาสองตัวในชุดนี้นะครับอ่าเอาเอาไปเป็นในหลักสิบแล้วกันเนาะนะครับตัวที่จะมาจับเลยก็ไปเอางวดก่อนหน้าเหมือนกันนะครับ ก็ในงวดนี้แหละนะครับ ก็คือจะนำในที่ในหลักหลักหมื่น หลักหมื่นนะครับแล้วก็หลักสิบ หลักหน่วยนี่หมื่นสิบหน่วยนะครับจับบวกกันแล้วก็ไปเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับอ่าลองมาดูช่วงนี้นะครับ เจ็ดบวกกันกับอ่าห้าบวกห้าเป็นสิบเนาะ มาบวกกับเจ็ดก็ได้เจ็ดนะครับ ได้เจ็ดตรงนี้แล้วมาบวกตรงนี้เนาะอ่าก็จะเพิ่มแต้มไปเป็นแปดลดแต้มมาเป็นหก แล้วก็ห้านี่แหละครับ ก็จะได้นะครับในที่ในสองชุดนี้นะครับที่จะมาจับ อ่า เดี๋ยวเด้อนะครับ เจ็ด สอง อืมต้องนำหลักหมื่นตัวเออเดี๋ยวผมก็นำหลักหมื่นไปนำหลักแสนมานะครับอันนี้ อ่าผมแก้มทำผิดนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบเนาะมาบวกกับหลักหมื่นนะครับสองเนาะก็เป็นสองเพิ่มแต้มไปเป็นสาม นะครับลดแต้มมาเป็นหนึ่งกับศูนย์มาจับกันกับศูนย์กับหนึ่งนี่ก็มาศูนย์ สองไปบน อันนี้เหมือนกันนะครับ สามบวกสามเป็นหกนะหกบวกกับสามนี่ก็จะได้เก้านะครับเพิ่มแต้มไปเป็นศูนย์ลดแต้มมาเป็นแปดแล้วก็เจ็ด นะครับเนาะนี่หนึ่ง เจ็ดเนาะอ่าเนี่ย ถัดมานะครับช่วงนี้เนาะอ่าก็ หลักหมื่นนะครับหนึ่งบวกกันกับสามเป็นสี่นะสี่บวกกันกับเก้านี่ก็จะได้สาม นะเพิ่มแต้มไปเป็นสี่ ลดแต้มมาเป็นสองแล้วก็หนึ่งผลออกสาม สี่นะสาม สี่ก็มาตรงๆนี่แหละทำทำแบบนี้ไปในชุดทุกช่วงเลยนะครับหกบวกกันกับสี่นะครับเป็นศูนย์มาบวกเก้าได้เก้า เพิ่มแต้มไปเป็นศูนย์ลดแต้มมาเป็นแปดแล้วก็เจ็ดนะครับก็ห้า แปด แปด ห้าเนาะมามามาในชุดตัวกลับ นะครับอันนี้เหมือนกันนะครับหลักหมื่นหลักสิบหลักหน่วยสี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกกับเก้าได้สาม นะเพิ่มแต้มไปเป็นสี่ลดแต้มมาเป็นสองแล้วก็หนึ่งมาจับกับเจ็ดกับหกก็ได้ในชุดหก สองตรงๆหก สอง ช่วงนี้เหมือนกันนะครับสองบวกกันกับเก้าเป็นสิบเอ็ดนะก็จะเป็นหนึ่งก็นะครับก็บวกกันก็ได้สองนะครับ เพิ่มแต้มไปเป็นสามลดแต้มมาเป็นหนึ่งแล้วก็ศูนย์นะครับก็ผลออกเจ็ด หนึ่งเนี่ย ก็ส่วนมากก็มาในที่ในตรงๆนะครับมีในแค่ในช่วงในงวดนี้นะครับเราที่มาในที่ในในตัวกลับนะครับเนาะอ่ะก็แสดงว่าล่าสุดนะครับหลักหมื่น สามบวกกับหลักสิบนะครับสามบวกกับห้า สามบวกกับห้าเป็นแปด แปดบวกกันกับเจ็ดนี่ก็แปดบวกกับเจ็ดได้สิบห้าเนาะ เพิ่มแต้มไปเป็นหกลดแต้มมาเป็นสี่แล้วก็สาม ก็จะได้ในชุดนี้นะครับลองจับลองซื้อไปตรงๆนะครับในตัวไหนดีอ่าในบนแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นในที่ในสาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะครับนี่แหละ ตรงๆบนนะครับในงวดของวันที่ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าอ่าใครชอบซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่ออกในตัวนี้เลยก็เป็นไปได้นะครับมันเป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะครับแต่ยังไงก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันเนาะสำหรับในสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะแคปหน้าจอกันไปนะครับก็ขอให้นะครับเนี่ยแคปหนึ่ง สอง สาม นะครับนั่นแหละนะครับสำหรับในที่ในถ้าออกมาเก้าแปดนะครับย้ำว่าเก้าแปดเท่านั้นนะครับเนาะแปดเก้าไม่ได้นะฮะเก้าแปดไม่ว่าจะออกบนหรือออกล่างนะครับก็ต้องนำสูตรนี้ไปใช้นะครับเท่าที่ดูแบบนี้ ก็อาจจะหนึ่ง สอง สาม อืมหนึ่ง สอง สามก็มีโอกาสนะนี่มีสองมีหนึ่ง มีสามนะครับมีหนึ่งมีสามมีสองนะมีหนึ่งนะหนึ่ง สอง สามเนาะติดไว้แล้วกัน นะครับหนึ่ง สอง สามติดไว้ในที่บนเนี่ยมีสองมีหนึ่งมีสามมีสาม มีสองมีหนึ่งเนี่ย หนึ่ง สอง สามติดไว้ในบนแล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สามบน วันที่ยี่สิบเก้าเนาะอ่า ยี่สิบเก้านะครับห้า หก เจ็ดนะสำหรับในที่ในลาวพัฒนานะครับ อ่ะก็ขอให้โชคดีถูกหวยนะครับเฮงปังๆกับหวยลาวพัฒนาสำหรับในวันพุธแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ